โอ้โห
มีแม่เปี๊ยะกับแม่น้อย
พี่ทองคำตามมาเหรอคะ
ใช่ มีแม่เปี๊ยะกับแม่น้อย วันนี้ไม่มีแม่ขนาง
อ๋อ ไม่มีใช่ไหมคะ
นี่พี่ทองคำ
พี่ทองคำตาม
พี่ทองคำตามแม่เปี๊ยะ
แม่ขนมเปี๊ยะ
แม่น้อย แม่ขนมเปี๊ยะนี่
อ๋อ อยู่ในป่า
พี่ทองคำ
มาแล้ว มีอยู่ในป่า
ไม่ไปถ่ายรูป หรือมีข้างหน้าอีกอะ
นี่ตัวเล็กอยู่ข้างหน้า
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
อันนี้แม่เปี๊ยะนะแม่เปี๊ยะหนีแล้ว
อุ้ยตัวเล็ก พี่ทองคำตาม มันเดินหนีแล้ว
พี่ไปเลยครับ มันขับเร็วเฉย
ตั้งใจเดินตามแม่เปี๊ยะเลยไม่มา
กี่ตัว มีหมดยังพี่
เดี๋ยวพี่ต้องทำ
เราจะไปไหนเนี่ย ถอยมาเขาจะเดินข้ามอีกสิ
ข้ามถนน
เดี๋ยวพี่งาทองก็ตาม เอ้ย
พี่ทองคำตามมา
<laughs>
มาแล้ว
ถ่ายเมคาวะถ่ายไม่ทันละ
เจ้าหน้าที่ชิวปัด
เมคา
ออกมาหาเจ้าหน้าที่เฉยเลย การจราจรค่อนข้างติดขัดนะคะตอนนี้ ที่เมคาของเราข้ามมาหลอกล่ออีกตัวหนึ่ง ปกติก็งงกันอยู่แล้วนะคะ มี แม่พังกับพี่ทองคำข้ามไปข้ามมาหลายรอบมาก แล้วก็มีเมคามาข้ามหลอกไปอีก ตอนนี้ไม่รู้จะดูตรงไหนแล้วไม่รู้จะโผล่ตรงไหน โผล่แบบประมาณ1 วินาที ถ่ายก็ไม่ทันนะคะ นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหล กันมาดู ชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยวันนี้ แม่พังตอนนี้น่าจะมี2 คู่นะคะ พังแม่ลูกมี2 คู่ แล้วก็มีพี่ทองคำแล้วก็มีเมคานะคะ ตอนนี้ที่เห็น พังแม่ลูกก็น่าจะเป็นแม่น้อยชโลชา โอมากาเสะแล้วก็แม่ขนมเปี๊ยะกับโอริโอ ไปแล้วเร็วมาก <laughs> เร็วมากทุกคน หมดยังหมดยัง ตอนนี้เขายังไม่ปล่อยรถไป น่าจะมีลุ้นอีกค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมนะคะข้างหน้า ตอนนี้ปล่อยรถไปได้แล้ว น่าจะอีกสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็น่าจะข้ามกลับไปกลับมานะคะ อีกรอบหนึ่งก็น่าจะเป็นพี่ทองคำตามออกมาอีก เดี๋ยวพี่ทองคำจะตามออกมานะคะ ตอนนี้ เราลุ้นเลยว่าจะเป็นแบบนั้นไหม เตรียมแล้วค่ะทุกคนเตรียมแล้วตอนนี้ โอ้โห เสียงรถผู้ใด เบรกแรงมาก เบาๆนะคะพี่ พี่ไม่ต้องตกใจมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรค่ะ กำลังลุ้นพี่ทองคำนะคะ คาดว่าเป็นพี่ทองคำนะคะกำลังจะออกมา ใช่หรือไม่ มาแล้วค่ะ พี่ทองคำมาแล้วค่ะ
เดินนะก็พายทองคำถ้ามันเดินมันเดินเดินนานนะเดินหลายกิโลนะทองคำอ่ะเออมันเดินป้าเคยสี่กิโลอะเดินกับมันเนี่ยเออมันเจ้าที่เดินไงเจ้าที่เดินมาอย่างเงี้ย
นะคะ ทองคำ โอ้โห
4 กิโลอ่ะเดินอ่ะ
พี่ ไปพี่ไปไหนพี่เดินชิลมากนะคะ พี่เดินไปก่อนเลย เดินจีบสาวนะคะพี่ทองคำเดินจีบสาว จะเดิน หนีกันไปหนีกันมาหลายรอบมาก สาวก็ไม่เล่นด้วยนะคะพี่ทองคำ แม่น้อยกับแม่ขนมเปี๊ยะ ยังมีโอริโอกับโอมากาเสะยังเด็กอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าแม่แม่จะยอมไหม ไม่รู้ว่าพี่ทองคำจะจีบสำเร็จไหม ไปแล้ว ไปเลยครับ
โอ้
ไกลใช่ไหม ไม่ไหวค่ะ วิ่งไม่ไหวนะคะทุกคน
ไงขยับรถมา
อันตรายนะเนี่ย
เป็นอย่างที่เราคิดกันจริง
เป๊ะเลย ไม่ได้อะถ่ายไปก็ลงไม่ได้
ลงได้ สี่ตัวเลย นอน
งั้นแสดงว่าฝูงที่เราเห็นอยู่ในป่าก็ไม่ใช่ ชุดนี้ดิ ฝูงมันอยู่ฝั่งนี้อ่ะ
อืม
มันมีหลายตัวนะ
แสดงว่าอาจจะ
มีมุมสูงนิดนึงนะคะ ชุลมุนมากนะคะตอนนี้ อ้าวยืนให้เขาถ่ายรูปซะด้วย ขออนุญาตค่ะขออนุญาตเดินค่ะ แก ค่อนข้าง หล่อนะคะพี่ตรงนี้
ไปเลยครับพี่ ไปเลยครับ
พี่เขาจะเดินนะคะ พี่เขาจะไม่เข้าพี่เขา เดิน เข้านะคะ
ไวมาก
ไม่ทันแล้วไม่ต้องมาถอยไป มันจะลงแล้ว
คนขอหลบคนเลย
ทองคำทองคำ
ความมาเป็นตั้ง ไม่เหลือปะ
นี่ค่ะ
เหลือหมด
นี่ไงเหมือนเสียงเดินออกมาแล้วเนี่ย มีเมคายังไม่มีเมคาเดินออกมา
พอแล้ว อ้าวไม่เป็นไร
แค่นี้จริงๆ